ก็บอกว่าทำงานอยู่ไง วันนี้ที่ร้านคนเยอะ เธอหัดเชื่อใจเราบ้างดิ เออ ถ้าจะพูดไม่รู้เรื่องแบบเนี้ยเลิกกันไปเลยก็ได้ เธอแม่งเป็นผู้หญิงที่งี่เง่าที่สุดในโลกเลยว่ะ
ไง ทะเลาะกับเมียอีกแล้วดิ
แค่แฟนเว้ย ไม่ใช่เมีย แต่ช่างเหอะ เลิกกันแล้วอะ พอกันที
ก็เลิกแล้ว งั้นก็โสดแล้วดิ งั้นกูจีบต่อเลยได้ปะ
อะไรมึง มึงจะจีบน้องขนุนแฟนกูอะนะ
ไม่ กูจะจีบมึงอะ
อะไรของมึงเนี่ย คนยิ่งอารมณ์ไม่ดีอยู่ มันใช่เวลามาเล่นไหมวะ นั่นน่ะชามก๋วยเตี๋ยว ส่งมา กูจะรีบล้าง
อ่ะ
ปล่อยดิ
ไม่ กูไม่ปล่อย เพราะจากนี้ไปอ่ะ กูจะไม่ปล่อยมึงไปไหนแล้ว
พูดอะไรของมึงเนี่ย
กูพูดจริงนะเว้ย เป็นเมียกูเถอะ
อะไรของมึงเนี่ย ฟ้าจะผ่า
พูดแค่นี้ทำเป็นเขิน แม่งน่ารักเดียว
ยิ้มอะไรเนี่ย
ให้พี่ช่วยเช็ดไหมจ๊ะน้อง
ใครน้องมึงมาเรียกกูน้อง
งั้น ก็ไม่ให้เรียกน้อง งั้นกูเรียกที่รักนะ
โอ้ยไอ้อาร์ม กูปวดหัวกับมึงแล้วเนี่ย เอ้าอยากจะเช็ดก็เช็ด
จะเช็ดก็เช็ด
ใช่มึงอยากจะเช็ดมึงก็เช็ด
จะเช็ดก็เช็ด แน่ใจนะ
ใช่ไง มึงอยากจะเช็ดมึงก็เช็ด
พี่ดูนะ
ไอ้อาม มึงออกมานี่มากูเช็ดเอง
เช็ดเองมันจะไปสนุกอะไร ให้กูช่วยเช็ดไหม
ไอ้อาม กูรู้นะว่ามึงคิดอะไรอยู่อะ ไอ้ทะลึ่ง
เดี๋ยวมึงโดนกูเช็ดแน่
พี่ครับเลิกงานแล้วผมกลับนะครับพรุ่งนี้เจอกันใหม่
อันน่ะ หนีกลับบ้านไม่บอกกันเลยนะ
หนีอะไร ก็เลิกงานแล้วปะ ว่าแต่มึงเหอะบ้านอยู่ฝั่งนู้นไม่ใช่หรอ มาทำไมฝั่งนี้
ก็มาเป็นองครักษ์
องครักษ์ องครักษ์อะไร
ก็ องครักษ์ มึงไง
ฮะ
เออ ช่างมันเถอะเดี๋ยว ให้กูไปส่งมึงที่หอแล้วกัน
เฮ้ยกูกลับคนเดียวได้
เออน่าอย่าดื้อดิวะ เดี๋ยวไปส่งก็ได้แค่นี้เองใกล้ๆ โทรศัพท์ดังปะวะ เฮ้ย มัน ใครโทรมาวะ
น้องขนุน แฟนกูอะ
เออ
ฮัลโหลมีไร เลิกกันไปแล้วโทรมาทำไม ฮะ อะไรนะ เธอโยนแล้วก็เผาของทุกอย่างของเราทิ้งหมดเลยเหรอ ฮะ อะไรนะ เธอพาผัวใหม่เข้าห้องแล้วเหรอ เลิกกันแล้วไม่ต้องมายุ่งกันอีกเหรอ ฮัลโหล ฮัลโหล โอ้
แล้ว อดีตเมียว่าไงบ้างวะ
อดีตแฟนเว้ยไม่ใช่เมีย มันเอาของกูไปเผาอ่ะ แล้วแม่งก็เอาผัวใหม่เข้าห้องอีก มันบอกว่าอย่ามายุ่งกับมันอีกอ่ะ
อ้าวแล้ว คืนนี้มึงจะไปนอนไหนเนี่ย
ไม่รู้อ่ะ
เฮ้ย เอางี้แล้วกัน คืนนี้มึงก็ไปนอนบ้านกูก่อนแล้วกัน
ใจดีเหรอ
เออไม่ต้องคิดมากหรอก กูไม่ทำอะไรมึงหรอก ไป ไง ชุดที่ให้ยืมใส่ใส่ได้เปล่า
อืม ก็โอเคอ่ะ กูขอบคุณมึงมากนะเว้ย ที่ให้กูนอนด้วยอ่ะ
อย่าไปคิดมากดิ คนเราอ่ะรู้จักกันอ่ะ เวลามีปัญหาอะไรอ่ะมันก็ต้องช่วยเหลือกันไม่ใช่เหรอวะ อย่าคิดมาก เออนะไม่ต้องคิดมาก เอางี้ดีกว่า เดี๋ยวกูจะ เล่นกีตาร์ร้องเพลง ปลอบใจมึงเอาเปล่า
อืม มึงเล่นกีตาร์เป็นด้วยเหรอ
อะโถ ไม่เคยดูในหนังเหรอ เวลาคนเราเขาจะจีบใครสักคนเนี่ย มันก็ต้องมีแบบเล่นกีตาร์ร้องเพลงให้ฟังอะไรเงี้ย
พูดอะไรของมึงเนี่ย จะเล่นก็เล่น
<coughs> อยากฟังอะดิ <coughs> นี่เพลงนี้กูแต่งมาให้มึงเลยนะเว้ย ฉันทำอะไรก็ไม่เป็น ไม่พูดไม่จาไม่ค่อยเป็น แต่ก็อยากให้เธอเห็น ถึงเป็นคนที่ไม่เอาไหน แต่ตัวฉันเองก็ชอบเธอ บางทีก็เผลอเลยอยากเจอ แต่ก็อยากให้เธอเผลอเมื่อเผลอรักฉันบ้างได้ไหม เอ้ย เออนี่ กูถามเลยดิ มึงกับขนุนเนี่ย เลิกกันขาดแล้วจริงๆเหรอวะ
ก็คงงั้นอ่ะ มันไปกันไม่รอดอ่ะ ทะเลาะกันทุกวัน แต่จริงๆอยู่แบบนี้ก็ดีนะ โสดสบายตัวดี มึงยิ้มอะไร
เปล่าไม่ได้ยิ้มอะไร กินมาม่าไหม ทำมาม่าไว้ถ้วยนึง <coughs> ต้มมาม่าไว้ <coughs> แล้วมีห่อเดียวนะ <laughs> ต้มไว้ห่อเดียว
แค่เนี้ย สองคนมันจะไปอิ่มอะไร
เออมันมันก็จริง เอางี้ดีกว่า เป่ายิงฉุบกัน ใครชนะได้กิน
ได้ดิ มาดิ
อ่ะมาสิ
เอามาดิมาดิมาดิ
มาสิมา มายังยิงเยาวปากกระเป๋ายิงฉุบ
ยาวยิงยาวว่ากระเป๋ายิงชุบ
ยิงฉุบยิงฉุบ
ยิงชุบ
ยิงฉุบ
<laughs> เห็นไหมล่ะ กูชนะ กูต้องได้กินมาม่าเอามา
แต่กูเป็นคนต้มก็แบ่งกันได้ปะวะ
มาม่ากู
เฮ้ยเดี๋ยวสิ
มึงอย่าโกงกูนะ
เฮ้ยกูไม่ได้โกงอะ
มาม่ากูกูชนะของกู
เฮ้ยมันก็ต้องแบ่ง
กูชนะ กูต้องได้กินดิ กินดิ
เฮ้ยเอาให้กูกินด้วย
ไอ้ยาม อืมมาม่ากู
กูแพ้ แต่กูขอกินด้วยดิ